เอาแล้วล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง วันนี้ก็จะมารีวิวกับ helicopter นะครับผมนะ ก็จะดำๆสักนิดนึงนะช่างภาพช่วย
อะไรดำ
อ๋อ ดู
แหมสีห่อกับแขนนี่สีเดียวกันเลยอะ
ดำคนดำเว้ย <laughs> นะครับผมก็เป็น helicopter scale นะครับผมเป็น Black Hawk นะฮะ Black Hawk
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งฉันขอนึกชื่อก่อน
Black Hawk ไซส์500 option
เคียวกุด เคียวกุด
อ๋อเขี้ยวกุดเหรอ
เออเคียวกุด
โอ้ลำนี้เหมือนเขี้ยวกุด
สีเหมือนกันได้เลย
ดูการ์ตูนมากนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ก็เป็นงานซ่อมงานแก้นะครับ ก็เป็น gyro ระบบ manual นะครับ ก็คือ gyro
โอ้
บิด X เจ็บเข่าเหมือนกันแหละ gyro บิด X นะครับ ก็ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับนะไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูง ใช้ฝีมือบินนะครับ ก็ทำการแก้ไขแล้วก็เซตให้บินง่าย ๆนะครับนะบินง่ายขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนะครับ กับอันนี้โฮตัดคันเร่งนะครับ throttle hold ก็สเปคก็แบบเล่นสบายๆนะครับ มอเตอร์ speed แบตไม่ร้อนเสียบปลั๊กอันนี้ก็ไว้ตรงนี้แหละครับแบตเตอรี่รอ rotor head ขยับ รอ rotor head ขยับ
ต๊อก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 
สักครู่นะครับขยับแบบนี้แล้วก็ใส่ฝาปิดด้านบนไปเลยนี่โอเค
เฮ้ยเขามีพัดลมด้วยอ่ะ
มีพัดลมด้วย
น้องร้อนเหรอ
จริงๆแล้วมันก็เหลือๆนะครับกับ speed ESC นะ เอาลุกเริ่มไหมบ้าน
ต้องมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
บอกแล้วให้กินน้อยๆ
ต้องมีตัวตั้งไว้ทำเป็นเบื้องหลังอ่ะ
ทดสอบบินกันนะครับผมไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงฝีมือบินล้วนๆนะครับ
เคียวกุด นี่
รุ่นเขี้ยวกุด <laughs>
<laughs> เคียวกุด
โฮ
แม่บานตัง
ตัดคันเร่งนะครับ เอาลงเร่งขึ้นไปเลยนะครับ2ขีด ฟังเสียงให้สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นแล้วก็เติมคันเร่งขึ้นเรื่อยๆครับ ยกขึ้นมาหน่อย เป็นไจโรแบบระบบเมนวลนะครับไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับ มันก็จะซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีนะครับตามอาการนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีล็อกตำแหน่งนะครับก็ เราเร่งไว้ครับเนี่ยเร่งไว้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมบินเดินทางให้ชมนะครับ ยอมรับเลยนะไม่ได้เล่นแบบเมนวลนานๆแล้ว
กำลัง
มือ มันเลี้ยวไม่ค่อยสวย
กำลังจะบอกเลยว่าไม่ได้เห็นเล่นไอ้นี่นานแล้ว
นานมาก
เล่นแต่เฮดวัน
บินนิ่งมากๆเลยแหละครับ
เสียดายมืดไปหน่อย ลำมันดำมา เวลามันถ่ายรูปมันจะลำบากมาก แบตหมดเหรอ
ไม่หมดหรอก แค่นี้แหละพอละ เดี๋ยวนึงนะครับแป๊บนึง
อะไร อย่าบัง
เหรอ โอเคแล้วนะครับ
เอาตรงนี้หันหน้าให้หน่อยหันหน้าหน่อย
ฮะ
หันหน้าให้หน่อย เออเออ เออ เยอะ อะไรกัดอ่ะ
มดเหรอ
อืม ถือก่อนไหม เหมือนมันยังไงทักอย่างอ่ะมากัดที่เดิมเลย
ลื่นมากๆเลยนะครับกับ mechanic นะครับ ก็โฮ ตัดคันเร่งก่อนนะครับโฮ โอเคแล้วเราก็จับฮอได้นี้ แล้วเราก็ เปิดฝาด้านบนออก ครับดึงปลั๊กแบตเตอรี่ โอเค นะครับผม โอเคถือว่ามาตรฐานนะครับไม่ร้อนเลย นิ่งๆสบายๆนะครับ โอเคมอเตอร์โอเค speed ก็มีพัดลมช่วยนะฮะ โอ้โหสบายเลย speed <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย โอเค ถูกทางแล้วแหละ ถูกต้องถูกต้องอย่างนี้มันใช่เลย
กลับที่เดิมด้วยนะ
ก็ เรียบร้อยนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์งานเซต งานซ่อมงานแก้นะครับ กับ UH60 blackhawk นะครับลำนี้ ฝากช่องทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อยากจะติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซตนะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรี ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการสวัสดีครับ บ๊ายบาย